Mr. จู คนเลี้ยงงู งูอีวัตบาลีบีจู Mr. คนเลี้ยงงู อามาเลี้ยงงู Hey อีน่าเลยงู Mr. จู Mr. จู เฮ้คนเลี้ยงงูผมเป็นคนเลี้ยงงู อยากให้คุณได้มาลูบไล่งู คนเลี้ยงงูผมชื่อว่าจู คนเลี้ยงงูผมเป็นคนเลี้ยงงู คนเลี้ยงงูผมเป็นคนเลี้ยงงู อยากให้คุณได้มาลูบไล่งู คนเลี้ยงงูผมชื่อว่าจู คนเลี้ยงงูแล้วผมเป็นคนเลี้ยงงู ตื่นเช้ามาให้กินเนื้อปู ผมให้งูดื่มมาลิบู ผมให้งูกัดกับพิษบู ตามใจงูงูอยากบอกงู งูมีมาตั้งแต่เกิดแล้ว งูมีมาตั้งแต่กำเนิดแล้ว งูมีมาตั้งแต่เกิดแล้ว งูมีมาตั้งแต่กำเนิดแล้ว คนเลี้ยงงูผมเป็นคนเลี้ยงงู อยากให้คุณได้มาลูบไล่งู คนเลี้ยงงูผมชื่อว่าจู คนเลี้ยงงูแล้วผมเป็นคนเลี้ยงงู คนเลี้ยงงูผมเป็นคนเลี้ยงงู อยากให้คุณได้ลูบไล่งู งูมีมาตั้งแต่เกิดแล้ว งูมีมาตั้งแต่กำเนิดแล้ว งูมีมาตั้งแต่เกิดแล้ว งูมีมาตั้งแต่กำเนิดแล้ว วันถึงใจผมรู้ใจงู รู้ว่างูมันอยากมุดรู รู้ว่ามันอยากตีงู ธรรมชาติของงูและรู งูเคยบอกว่างูยุบงู งูดีใจได้ผมเลี้ยงดู ไปข้าวสารชวนงูเล่นงู อยู่กับงูสิจนหัวฟู คนเลี้ยงงูแล้วผมเป็นคนเลี้ยงงู อยากเลี้ยงงูแล้วผมเป็นคนเลี้ยงงู อยากเลี้ยงงู คนเลี้ยง
นาเต อยู่ไหมเนี่ยนาเต
เฮ้ย
เอ้ย
เอ็งแน่ใจแล้วเหรอวะ ใช่หรือเปล่า
บ้านนี้แหละ
ใช่หรือเปล่า วะ เฮ้ยอวตารไม่ดีว่ะเฮ้ยเฮ้ยใครอะ
นาเต
เฮ้ยมาหาใครอ่ะ สันติอยู่หรือเปล่าอยู่หรือเปล่าอยู่บ้านหรือเปล่าสันติอยู่หรือเปล่าอยู่หรือเปล่านายอยู่หรือเปล่าสันติอยู่หรือเปล่าอยู่หรือเปล่าอยู่บ้านหรือเปล่ สันติอยู่หรือเปล่าอยู่หรือเปล่านายอยู่หรือเปล่า
ไปตามหาอยู่บนสภาทำทุกตอกซอกซอยทั้งเดินหาในโรงงานจะอยู่ไหมในโรงพยาบาลคุณไปซ่อนอยู่ไหนบ้านหรือเดินขบวนอยู่ในงานคุณสันติคุณไปไหนคุณไม่อยู่คนเศร้าใจคุณกลับบ้านหน่อยได้ไหมเป็นห่วงคุณไม่อยู่ไกลผมเคาะประตูไปเรียกคุณเด็กๆเขาร้องร่ำเรียกคุณไม่เห็นคุณในโทรทัศน์แม้กระทั่งในวงในวัดทั้งงานบุญคุณไม่มาในงานเลี้ยงเลยไม่หา
สันติอยู่หรือเปล่าอยู่หรือเปล่าอยู่บ้านหรือเปล่าสันติอยู่หรือเปล่าอยู่หรือเปล่านายอยู่หรือเปล่าสันติอยู่หรือเปล่าอยู่หรือเปล่าอยู่บ้านหรือเปล่าสันติอยู่หรือเปล่าอยู่หรือเปล่านายอยู่หรือเปล่า
สันติกับเสรีภาพเป็นอยู่ตรงอัตภาพฉันมองเป็นตัวประหลาดไม่เห็นว่ามันจะอยู่ยากชีวิตมันในละครบางตอนโดนใครที่ผิดบ้างสติที่อยู่กับใจอย่าปล่อยให้ใครไปทิ้งว่างสติไม่หาง่ายๆแต่ง่ายแต่ข้างบ้านยิ้มให้กันทุกวันทุกวันถึงแม้บางวันมีผิดพลาดคำนี้มีความหมายอย่าให้เข้าใจมันผิดพลาดที่พูดอยากให้เข้าใจอย่าออกหูที่อยู่ข้างๆ
ฉันรอนายตั้งแต่บ่ายโมงบางคนก็รอนายจนจะใส่โลงอะคิดถึงนายว่าบอกตรงแต่ก่อนเรายังเคยเล่นเที่ยวป่าโป่งอะไม่รู้ว่านายให้นายไปทำอะไรทุกวันฉันก็สวดมนต์ในมือก็มีแต่พวงมาลัย แอบมองไปตามประตูบันไดด้วยความละมุนละไมแอบมองเข้าไปในจิตใจ
อยู่หรือเปล่าอยู่หรือเปล่าอยู่บ้านหรือเปล่าสันติอยู่หรือเปล่าอยู่หรือเปล่านายอยู่หรือเปล่าสันติอยู่หรือเปล่าอยู่หรือเปล่าอยู่บ้านหรือเปล่าสันติอยู่หรือเปล่าอยู่หรือเปล่านายอยู่หรือเปล่า
อ๋อนะ
ฮะ
นติไปไหนอ่ะ
โอ้ยไม่มานานแล้ว
อ๋อเหรอ
เป็นหลายสิบปีแล้ว
นัดผมไว้เนี่ย
ลางานมา
โอ้ยเมื่อไหร่
ปีที่แล้วแล้วนะ
งี้ก็เสียเที่ยวดีนะ
โอ้โหเขาไม่มา80 กว่าปีแล้ว
ครับ
นานจะ
เจอใหม่ได้ไหม
Where are you? เลยไม่ต้อง
ปาดมันนะ
คุณหายไปตั้งนมตั้งนานหลายปีผ่านไปคนไทยสะกดไม่ได้คำว่าสันติสะกดยังไงช่วยฉันสะกดหน่อยจะได้ไหมนายหายไปนายอยู่ที่ตรงที่ใดอยู่ที่นกที่ไหนอยู่ทะบงทะเบียนบ้านใครพอจะบอกฉันทีจะได้ไหมสีลงสีเหลืองสีแดงหรือสีเขียวสีไหนก็เฟี้ยวสันติจะมาเที่ยว
สันติอยู่หรือเปล่าอยู่หรือเปล่าอยู่บ้านหรือเปล่าสันติอยู่หรือเปล่าอยู่หรือเปล่านายอยู่หรือเปล่าสันติอยู่หรือเปล่าอยู่หรือเปล่าอยู่บ้านหรือเปล่าสันติอยู่หรือเปล่าอยู่หรือเปล่านายอยู่หรือเปล่า
ถ้าคุณยืมมาจงคืนเข้าไป ถ้าคุณเลอะเทอะจงได้สติ ถ้าคุณยึดติดจงคิดปล่อยวาง ถ้าคุณทำพลาดจงยอมรับผิด สันติหายไปไหนทุกคนรู้จักสันติ ช่วยหาเขาหน่อยผมต้องการ
โอ้ย
Sound boy,
ให้นั่นก็จน ให้นี่ก็จน ให้นั่นก็จน ให้นี่ก็จน ให้นั่นก็จน ให้นี่ก็จน ให้นี่ก็จน ให้นั่นก็มีแต่ความเมาแต่คุณได้เข้ามาก่อนจอนเรามันจอนอารมณ์ดีฟังปีฟังตาโปนรวมกันทีเหมือนจะเกิดจลาจลไม่ว่าคุณจะเป็นใครผมอยากจะจับคุณมาเป็นโจรนะโจร ให้โจร เพื่อนโจรเพื่อนไปไหนมา จอน ให้จอน เพื่อนจอนเพื่อนไปไหนมา จอน จอน จอนไปไหนมา ให้จอน จอน จอนไปไหนมา ไปไหนมาเพื่อน บิงไปบิงไปบิงบิงบิง บิงเบอร์ ผมกระผมเสือจูปล้นอยู่บางพลีปนอยู่แถวหันคาอยุธยาภาคีปนทั้งความเศร้าและความทุกข์ที่คุณจะมีไม่ว่าคุณจะเป็นใครจงมอบความโศกมาซะดีๆมีของดีชื่อว่าตะกรุดปีดาพระที่ห้อยคอผมห้อยหลวงพ่อเฮฮา
เอามา อ่ะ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 
นั่งท่องมนต์ก็ท่องด้วยมนต์เมตตานั่งฝึกวิชาอยู่กับอาจารย์โยดาเมาน้ำชานี่แหละจะโจรอาจารย์นั่งชิวทั้งวันแล้วเปิดพงเทพกระโดดชำนาญปล้นคนพาแล้วเอาไปให้ขอทานแล้วก็กล่อมขอทานให้ขอทานไปทำงาน
นี่แหละ เนี่ยคนนี้แหละ พี่เชื่อผมเถอะ
ก่อนจะพากันไปทำดูเลยจ้ะควรจะมีดูเลยจ้ะอภิเข้าใจว่าถูกสเปคแต่ควรจะมีดูเลยจ้ะ จะพากันไปทำสูเรก ควรจะมีดูเรก อภิเข้าใจว่าถูกสเปค แต่ควรจะมีดูเรก ตอนทนายนั้นไม่เตรียมดูเรก ดีในดีนายต้องซื้อดูเรก เข้าโรงแรมกันตั้งแต่เด็กเล็กหัวใจจะวายกันทั้งอามาอาเจก เห็นนัวกันในซีนีเคว แลกลิ้นกันในดิสโกเทค บางคู่นึกว่าดูหนังเอง ก็ไม่ได้ว่าก็ขอให้พบดูเรก ก่อนจะพากันไปทำสูเรก ควรจะมีดูเรก อภิเข้าใจว่าถูกสเปคแต่ควรจะมีดูเรกนะ ครั้งแรกมันจะตกเครื่องบิน หูเริ่มไม่ได้ยินจมูกเริ่มไม่ได้กินยืนแข็งเป็นหิน ผมเริ่มร้อนผมเริ่มวิ่งหนีมอเตอร์ไซค์วิน ผมหิวข้าวผมแทบก้มลงไปกินดินผมงมงายผมรวยรินนะผมเลิดไปยังอยู่นานเลิดไปยังเลี้ยงสั้นเลิดไปยังซานฟรานเริ่มไม่ไหวเริ่มคลานช่วยผมด้วยพวก ผมไม่ไหวแล้วผมจะอ้วก อ้วกมาไม่ได้พริกหยวกอ้วกมาไม่ได้ไข่ลวกเมาหมวกเมาหมวกยืนคุยกับมดปลวกใส่หมวกหน้าไม่รู้เรื่องรู้สึกว่าตัวเองติเฟืองดูหลงหลงเหมือนกับรถไม่มีเครื่องใครพบเห็นสักกระบอกกับผมเชื่องอ่ะ เฮ้ยนี่มันอะไรใครเปิดไฟใครพูดอะไรใครพูดอะไรเฮ้ยนี่มันอะไรใครเปิดไฟใครปิดไฟเปิดไฟใครปิดใครเปิดไฟอะไรใครพูดอะไรใครพูดอะไรอ่ะเฮ้ยใครพูดอะไรวะเฮ้ยอย่าทำอย่างนี้อย่าทำกันอย่างนี้ตอนนี้ตาคุณเริ่มลาย ตอนนี้สมองคุณเริ่มคลายฮัลโหล กำลัง get high ฮัลโหล กำลัง get high
ไม่ได้
get high
ไม่ได้
คุณกำลัง get high Mayday
Get high
Mayday Mayday
กำลัง
ช่วยกันด้วยช่วยด้วย
เรามีแต่จอยมีแต่จอยไม่ว่าทั้งวันเรามีแต่จอยมีแต่จอยไม่ว่าทั้งวันเรามีแต่จอยมีแต่จอยไม่ว่าทั้งวันเรามีแต่จอยมีแต่จอยมันว่าสักทีแมนแมนถูกก็สักทีแมนแมนตามระเบียบสักทีแมนแมนซื้อขายสักทีแมนแมนทำเป็นตาปิดหูอยู่ไกลแมนทำเป็นไม่รู้อยู่ไกลแมนวันนั้นเท่าไรต้องรอเท่าไรยังไม่รู้กี่ปีแมนอยากดูเกรซี่ซียอมจ่ายภาษีซีวอนท่านมนตรีซีปลดปล่อยมันทีที่ตาระเบิดละเมอยังเพ้ออีกว่าจะหลับฝันยังบอกให้ยี่อีกฝันว่านอนตะแคงที่แทงอีกโดยแล้วมันยืนไม่มือจะได้โคตรจะเมาโคตรจะเปิดโคตรระบำโคตรละเมอคนที่ไม่รู้จักแค่รู้อยากเจอทำเป็นไม่ทำไม่ว่าการไม่ได้เกิดวันโลรับรองวีดทูโลรับรองซีดทีโลรับรองกีดโฟโลไม่ไหว
ถ้าเมื่อตอนนี้ตาคุณเริ่มลายถ้าเมื่อตอนนี้สมองคุณเริ่มคลาย Hello ผมกำลัง get high Hello กำลัง get high
Mayday Mayday
Get high
Mayday Mayday
กำลัง get high
Mayday Mayday
Get high
Mayday Mayday
กำลัง
ช่วยกันด้วยช่วยด้วย
เรานั้นลอยไปที่ห้องห้องหนึ่ง ห้องห้องนั้นเป็นทรงกลมพอเข้าไปจะรู้สึกเว เอานิ้วใดนิ้วหนึ่งเอามาใส่กัน เบาๆ คุณก็จะเจอแล้ว เจอแล้ว นี่คือการกำหนดจุด ไปในมิติของการสัมผัสทุกคนรู้สึกเหมือนกันทุกคนเข้าใจเหมือนกัน บันทึกความคิดที่เข้าใจ บันทึกความคิดที่หลุดพ้นบันทึกความคิดที่เข้าใจ บันทึกความคิดที่หลุด
ถ้าเมื่อตอนนี้ตาคุณเริ่มลายถ้าเมื่อตอนนี้สมองคุณเริ่มคลาย Hello ผมกำลัง get high Hello กำลัง get high
Mayday Mayday
Get high
Mayday Mayday
กำลัง get high
Mayday Mayday
Get high
Mayday Mayday
กำลัง
ช่วยกันด้วย
หากว่าตอนนี
ช่วยด้วย
้ หากว่าตอนนี้ ฮัลโหล